อะไรอ่ะเรียบร้อยขนาดนั้น ไม่ใช่คนไทยใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนไทยแต่บอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมพูดภาษาไทยได้ อะไรนะ เรียนอยู่ไปเรียนกับโซเฟียลาภาษาไทย แนะนำเลยให้ไปเรียนกับคุณพี่โซเฟียลา รู้จักไหมโซเฟียลา She's very famous. Her Thai accent is so strong. She don't need to have subtitle. You know. ไม่รู้เหรอ你不知道啊你不知道 Go on now, go walk out the door เลยค่ะอาตี พูดไม่รู้เรื่องอาตีเนี่ยอยู่เมืองไทยนานแล้วยัง ขอเวลาแต้วตีนิดนึง อยู่ปีเดียว มาทำอะไรเมืองไทยจับโปเกมอน มาเรียน พ่อแม่รวยอย่างนี้เหรอ ไม่ต้องทำงานก็ได้ <laughs> I'm just kidding. So you understand English, right? No? กลับบ้านไปเลย โซป่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อยู่ที่นี่เหรอ อยู่ที่เชียงใหม่ ใช่ไหม你在这里ใช่โอ้เก่งเนาะเข้าใจภาษา ไม่เข้าใจภาษาไทยใช่ไหม อยู่กันคืนหนึ่งเดี๋ยวจะพรุ่งนี้พูดได้หลายคำเลย อยู่ไหมไปไหมเดี๋ยวสอนภาษาไทย อ่ะปะนี่คนไทยปะคะ น้องคนไทยเป็นเพื่อนเขาปะ ไม่ไม่ แหมพอเห็นก็สวยยืนข้างเลยนะไอตีนี่ รู้เรื่องไหม มีคนแปลให้เขาฟังไหม ฮะ ถามจริงๆเหรอ นี่มึงจีนหรือพม่าเนี่ย ทำไมกูพูดไม่รู้เรื่องคะ มีล่ามไหมคะ มีใครพูดภาษาจีนเป็นไหมฉันจะพูดกับไอตีนี้ให้รู้เรื่อง อะไรคะ มาจากยูนานเหรอ บอกเขาด้วยว่าดิฉันมาจากเหอหนาน มาจากยูนานเหรอ แล้วทำอะไรอยู่ที่นั่น โอเค เดี๋ยวตามไปแคนเทอรี่เลยปะเดี๋ยวบอกเบอร์ห้องให้1116โอเค ฮะ อยู่เป็นนักเรียนใช่ไหม student ใช่ จบ university 中国人吗？你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心也曾，我的爱也曾有连带对我的心。
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心不移，我的爱不变，有脸代表我的心，心系的一个吻，已经打动我的心，深沉的一段情，就是念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，有脸代表我的心。เพลงหนึ่งที่จังหวะเร็วขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะอ้าววันนี้ไม่ไปเก็บหวยเหรอ เรื่องปาระเบิดใส่แฟนคลับดิฉันชอบมากฉีดข้าวหลามปาระเบิดนะคะ ทำทุกอย่างโป๊ะแตกทำหมดนะคะอะไรที่ทำให้แฟนคลับตัวเองอายได้ทำ เป็นคนดี ต้องเพลงกันต่อค่ะ ดิฉันรอนานมากรอผู้ชายเชียงใหม่ตั้งแต่เป็นสาวนะจนถึงทุกวันนี้นะคะเศร้ามากเศร้าคือ ยากจริงๆนะผู้ชายเชียงใหม่เนี่ย เพราะผู้หญิงเขาจะน่ารักนะคะถึงเขาจะตาต่อนยอนเขาก็น่ารักนะคะผู้หญิงเชียงใหม่ก็ยัง ผู้ชายเชียงใหม่ดูเหยิมๆก็จริงแต่ก็สู้ผู้ชายลำปางตอนขับรถไม่ได้ ทุกครั้งที่ขับรถแล้วในนี้แล้วเจอรถข้างหน้าผู้ชายขับนะ ลำปาง เหมือนนั่งขับอยู่ในบริเวณสนามกอล์ฟ นางไปไหนไม่รู้นางอยากจะซ้ายนางก็ซ้ายอยากจะขวานางเหมือนนางมีเวลาเยอะ slow life มาก ลำปางนะพอเห็นลำปางหนีเลยทุกทีเลยนะอารมณ์ดีมาก ฟังเพลงกันต่อค่ะเงียบเงียบจริงๆเลย คนดูส่วนใหญ่เป็นใบ้เหรอคะ มันเงียบขนาดเนี้ย หรือว่าผู้ใหญ่อยู่เป็นอะไรคะเกรงใจท่านผู้บริหารของททท.หรือเป็นอะไร กลัวโปเกมอนตกใจ เดี๋ยวจับมันไม่ได้ หรือเปล่า โอเคฟังเพลงนี้กันค่ะ ตอนนี้เหมือนมาดูหนังกลางแปลงกันนะทุกคน มหรสพนะคะมาดูมหรสพ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉัน ยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสีย ที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่า บอกรักเธอจนกว่า จะคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม ถ้าใจฉัน เปลี่ยนหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่ทำให้ชีวิตฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่าย ได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกมากมายแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่า บอกรักเธอจนกว่า เธอนั้นจะยอม ที่คือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้าย ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม ถ้าใจฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ และจะให้เธอจนกว่า บอกรักเธอจนกว่า ความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้าย ไม่เป็นไร ถ้าใจฉัน หยุดหัวใจ เธอรอฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ ยิน ไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความ รัก